สวัสดีค่ะพบกับเหมียวในช่องเหมียว Mindset and Money ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเหมียวก็จะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการ DCA ให้กับทุกๆคนทราบกันนะคะบางคนก็อาจจะเคยดูช่องอื่นๆมาแล้วเนาะว่าการ DCA เนี่ยมันเป็นยังไงมันคืออะไรยังไงกันบ้างนะคะสำหรับการเบื้องต้นนะคะแต่คลิปนี้ค่ะเหมียวจะทำเป็นพิเศษมากกว่านั้นก็คือว่าอยากจะเปรียบเทียบระหว่างการ DCA กับการที่เราออมในหุ้นแบบปกติทั่วๆไปเนี่ยมันแตกต่างแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงให้กับทุกๆคนได้ทราบกันนะคะสำหรับบางคนนะคะก็อาจจะไม่แน่ใจเนาะว่าเราเนี่ยเหมาะกับการที่จะ DCA หรือเปล่าหรือว่าจะเหมาะกับการออมหุ้นแบบอื่นจะดีกว่านะคะเนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็นจุดประเด็นในคอนเทนต์นี้นะคะเหมียวก็อยากจะทำมาฝากทุกๆคนนะคะเปรียบเทียบให้ดูกันเห็นๆเลยว่าระหว่างการ DCA กับการออมในหุ้นแบบปกติทั่วไปเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะแต่ก่อนอื่นเลยเนาะทุกคนก็อาจจะทราบกันแล้วนะว่าการ DCA เนี่ยมันเป็นยังไงแต่บางคนที่เข้ามาดูคลิปใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ทราบเนาะว่าการ DCA เนี่ยมันคืออะไรนะคะการ DCA นะคะทุกคนจะเป็นการลงทุนหรือว่าการออมแบบ ลงเงินเท่าๆกันนะคะทุกๆเดือนทุกๆสัปดาห์อะไรอย่างนี้นะคะแล้วแต่โบรกเกอร์นั้นๆนะคะเขากำหนดมาให้เราในการ DCA ในแต่ละครั้งนะคะคือการ DCA นะคะเราจะไม่สามารถที่จะ DCA หรือว่าซื้อหุ้นได้ในราคาที่ถูกสุดหรือว่าแพงสุดนั่นเองนะคะก็คือเป็นการเฉลี่ยเท่าๆกันนะคะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูตารางด้วยนะคะว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเราลงทุนหรือว่าเรา DCA มา1ปีเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราจะได้ราคาแบบไหนเฉลี่ยยังไงอะไรอย่างนี้นะคะบางคนที่เป็นมือใหม่อาจจะยังไม่ทราบเนาะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนเหมียวก็อยากจะให้ทุกคนทราบก่อนว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจ DCA เนี่ยเราจะต้องทราบอะไรบ้างนะคะค่ะอันดับแรกเลยนะคะเหมียวก็อยากจะให้ทุกคนคิดก่อนเนาะว่ารายได้ของเราที่จะมา DCA เนี่ยมันมีสม่ำเสมอไหมมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าการ DCA ก็รู้อยู่แล้วเนาะว่ามันคือการลงทุนหรือว่าการออมในเงินจำนวนเท่าๆกันอาจจะเป็นทุกๆเดือนทุกๆสัปดาห์อย่างนี้นะคะทุกคนคือมันจะต้องเท่าๆกันแล้วแต่โบรกเกอร์กำหนดนะคะแล้วก็อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะเลือกว่าเราจะ DCA กับโบรกเกอร์เจ้าไหนนะคะต้องดูก่อนนะคะว่าโบรกเกอร์เจ้านั้นนะคะเขามีกำหนดขั้นต่ำกี่บาทเท่าไหร่นะคะบางเจ้าก็มีตั้งแต่ 1,000 ไปจนถึง 10,000 บาทก็มีนะคะทุกคนอันนี้ก็ต้องดูดีๆนะว่าเราเหมาะที่จะ DCA กับเจ้าไหนนะคะบางคนก็มีรายได้มากอาจจะประมาณ 3-4 หมื่นเนี่ยก็อาจจะ DCA เดือนละ 5,000 หรือว่า 10,000 อย่างนี้นะคะแต่บางคนรายได้แบบน้อยลงมานิดนึงอะไรเงี้ยแต่อยากจะออมเงินในหุ้นอยากจะ DCA เพราะว่าการ DCA เนี่ยมันเห็นผลในระยะยาวนะทุกคนเหมียวบอกไว้ก่อนถ้า DCA ในระยะสั้นๆเนี่ยมันจะไม่เห็นผลนะคะ1ปี2ปีเนี่ยไม่เห็นผลแน่นอนนะคะทุกคนมันจะแบบเห็นผลในสักประมาณ5ปี10ปี20ปีขึ้นไปอ่ะทุกคนแบบมันถึงจะมองเห็นเม็ดเงินเข้ามานะคะแล้วสำหรับใครที่ มีรายได้ไม่ได้มากมายนะแต่อยากจะ DCA เนี่ยก็เลือกให้เหมาะสมกับตัวเราให้มากที่สุดที่แบบไม่เดือดร้อนนะคะทุกคนเดือนละประมาณ 1-3,000 ก็ยังได้นะคะเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นการออมชนิดนึงแล้วก็ลดความเสี่ยงลงมาด้วยนะคะทุกคนก็คือว่าต่อไปนะคะเราก็ต้องดูด้วยนะว่าเจ้าที่เราเลือก DCA เนี่ย เขาให้เรา DCA แบบไหนบ้างนะคะบางเจ้าก็ให้เรา DCA เฉพาะตัวหุ้นรายตัวในดัชนีเซ็ต50เซ็ต100อย่างนี้นะคะหรือบางเจ้าก็มีให้เลือกทั้งดัชนีเซ็ต50ดัชนีเซ็ต100หรือว่า TDEX หรือว่าตัวกองทุนของเขาก็มีอย่างนี้นะคะทุกคนต้องเลือกดูดีๆนะคะแล้วก็บางเจ้าเนี่ยถ้าเขาเปิดให้เรา DCA ในตัวหุ้นรายตัวเนี่ยบางเจ้าก็กำหนดได้ไม่เกิน5ตัวก็มีนะคะเราก็ต้องเช็คด้วยนะคะสอบถามเขาด้วยว่าก่อนที่เราจะสมัครเนี่ยว่าเราสามารถ DCA ตัวหุ้นรายตัวได้ไหมกี่ตัวขึ้นไปแล้วก็สามารถที่จะ DCA ในดัชนีด้วยได้ไหมพร้อมกับตัวกองทุนได้ด้วยไหมอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ต้องกระจายความเสี่ยงออกไปนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าจะ DCA แค่ตัว2ตัวเท่านั้นนะคะเราก็ต้องเผื่อเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าอนาคตอะไรมันก็ไม่แน่นอนถึงแม้ว่าวันนี้เราจะเลือก DCA ตัวที่เราคิดว่าดีที่สุดแล้วแต่ในอนาคต 10-20 ปีข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะหมดไปอย่างนี้ก็ได้นะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าการ DCA แต่ละครั้งเนี่ยเราสามารถ DCA ได้แบบรายวันรายสัปดาห์หรือว่ารายเดือนนะคะต้องถามเขาให้ชัดเจนด้วยนะคะไม่ใช่ว่าวันนี้นะคะเขาตัดเงินออกจากบัญชีเราไปแล้วนะคะแต่เรายังไม่รู้เลยว่าเขาให้เรา DCA ได้ช่วงรายวันรายสัปดาห์หรือว่ารายเดือนแบบนี้นะคะก็ต้องถามเขาด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ต่อมาค่ะเราจะต้องทราบด้วยนะว่าการ DCA กับแต่ละเจ้าเนี่ยเขาคิดค่าธรรมเนียมค่าคอมมิชชั่นแบบไหนกันบ้างนะคะบางเจ้าก็คิดค่าธรรมเนียม ค่าคอมมิชชั่นก็ไม่อาจจะไม่ได้แตกต่างกันหรอกทุกคนแต่ว่าบางเจ้าเนี่ยเขาก็อาจจะมีคิดค่าธรรมเนียมในการฝากถอนอย่างนี้ด้วยนะคะก็ลองสอบถามเขาให้ละเอียดชัดเจนด้วยนะคะคอมมิชชั่นเนี่ยคิดยังไงนะคะระหว่างDCA ด้วยตัวเองหรือว่าให้เจ้าหน้าที่เป็นคนดำเนินการให้อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยคิดยังไงค่าธรรมเนียมในการดูแลพอร์ตค่าธรรมเนียมในการดูแลบัญชี DCA ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงต้องถามเขาด้วยนะเพราะว่าบางเจ้าเนี่ยเขาก็คิดค่าธรรมเนียมตรงส่วนนี้ด้วยเหมือนกันนะคะทุกคนอย่างสมมุติว่าเราใส่เงินเราไป 3,000 บาทใช่ไหมคะใน 3,000 บาทในทุกๆเดือนเนี่ยมันก็ไม่ได้เต็มนะทุกคนมันก็จะมีทั้งค่าคอมมิชชั่นในการที่เราไป DCA หุ้นแต่ละตัวหรือดัชนีแต่ละตัวกองทุนแต่ละตัวด้วยแล้วก็ค่าภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมด้วยนะคะทุกคนตรงนี้ต้องสอบถามเขาให้ละเอียดชัดเจนเลยนะว่าถ้าเรา DCA เท่านี้แล้วอ่ะในเงินที่เราที่จะสามารถเทรดได้เนี่ย DCA ได้เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่กันแน่เขาหักอะไรไปเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูตารางง่ายๆกันนะคะว่าใน1ปีเนี่ยถ้าหากว่าเรา DCA หุ้นแต่ละตัวหรือว่าดัชนีแต่ละตัวเนี่ยเราจะ ได้ราคาที่เท่าไหร่ เป็นมูลค่าเท่าไหร่ ได้ถือครองหุ้นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ
ตารางเนาะทุกคนก็จะเห็นนะว่าการ DCA มาทั้งหมดเนี่ย1ปีมาเนี่ยในเงินทุนที่เฉลี่ยเท่าๆกันทุกๆเดือนคือเดือนละ 3,000 บาทเนี่ย เราจะได้จำนวนหุ้นกี่ตัวนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าในระหว่างนั้นนะคะ ราคาหุ้นเนี่ยหรือว่าราคาตลาดมันจะผันผวนแค่ไหน มันจะอยู่ในช่วงขาขึ้นหรือขาลงอะไรอย่างนี้นะคะ พอถึงเวลาเรา DCA เราก็ DCA ตาม step ของเราไปนะคะ อย่างเดือนที่1เนี่ย เรา DCA ไปอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะ ราคาหุ้นตัวนี้อยู่ที่ 12 บาท เราก็จะได้จำนวนหุ้นที่ถือมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 250 ตัวนะคะ เราก็ DCA มาเรื่อยๆนะคะ พอมาถึงเดือนที่5เนี่ย ราคาหุ้นมันปรับตัวลดลงนะคะ เหลืออยู่ที่ 5 บาทเนี่ย เราก็ DCA เหมือนเดิมนะคะ เดือนละ 3,000 3,000 เราก็ไปหารจำนวนหุ้นที่มันลงมาเนี่ย 5 บาทเนี่ย เราก็จะได้จำนวนหุ้นที่ถือครองมากขึ้นอยู่ที่ 600 ตัวนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ DCA มาเรื่อยๆ มาจนครบนะคะ ใน 1 ปีเนี่ยผ่านไปนะคะ เราก็จะได้ราคาเฉลี่ยตัว DCA หุ้นตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 9.9 บาทนะคะ จากเงินทุนที่เราลงไปอยู่ที่ 36,000 บาทเนาะ เราก็จะได้ถือครองหุ้นเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 3,905 ตัวนะคะทุกคน เหมียวก็มองว่าถือว่าการ DCA ครั้งเนี้ยเราได้ถือครองหุ้นเยอะมากเลยนะสำหรับเงินทุนอยู่ที่ประมาณ 36,000 บาทเนี่ยเดือนละ 3,000 3,000 เนี่ย แต่ถ้าทุกคนลองมองอีกด้านหนึ่งนะคะ เมื่อเทียบกับคนที่เขาไม่ได้ DCA หุ้นตัวนี้ แต่บังเอิญว่านะคะ หุ้นตัวที่เรา DCA เนี่ยมีข่าวดีขึ้นมานะคะ มีรายได้เพิ่มขึ้น มีกำไรเพิ่มขึ้นเนี่ย แล้วเขาก็มีการขยายธุรกิจแตกสาขาออกไปอีกมากมายเนี่ยทำให้มองแล้วว่าหุ้นตัวนี้มีอนาคตดีแน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีคนที่เขาไม่ได้ DCA เนี่ยอยากจะเข้าไปลงทุนหรือว่าเข้าไปออมหุ้นตัวนี้ในช่วงเดือนที่ 12 เนี่ย อย่างเดือนที่ 12 เนี่ยราคาหุ้นมันปรับตัวขึ้นมาแล้วอยู่ที่ 14 บาทนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ DCA หุ้นตัวนี้แต่เรามีทุนเท่าๆกันอยู่ที่ 36,000 บาทเนี่ย อยากจะเข้าไป ถือครองหุ้นตัวนี้อยากจะไปออมหุ้นตัวนี้เราก็จะได้ถือครองหุ้นตัวนี้อยู่ที่ประมาณนะคะ 2,571 ตัวเท่านั้นนะคะ ซึ่งมันแตกต่างจากคนที่ DCA เนาะ คนที่ DCA หุ้นตัวนี้เขาจะได้ถือครองหุ้นอยู่ที่ประมาณ 3,900 ตัวนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างกำไรได้มากกว่าคนที่ไปซื้อหรือคนที่เข้าไปออมหุ้นตัวนี้ในราคาที่สูงกว่าณตอนนั้นนะคะ การถือครองหุ้นมันก็จะได้แตกต่างกันนะคะ ถือว่าคนที่ DCA แบบราคาเฉลี่ยเนี่ยก็จะได้เปรียบหน่อย เพราะว่า 1 ได้ราคาหุ้นที่เฉลี่ยไม่ได้ต่ำแล้วก็ไม่ได้สูงมาก 2 ได้สิทธิ์การถือครองหุ้นได้มากกว่าคนที่ไม่ได้ DCA
นี้เหมียวก็จะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าระหว่างการ DCA กับการที่เราออมเองเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ การ DCA เนี่ยเราจะต้องเอาเงินเนี่ยมาใส่ในพอร์ตเนี่ยทุกๆสัปดาห์หรือว่าทุกๆเดือนแล้วแต่โบรกกำหนดให้มันเท่าๆกันไปตลอดจนกว่าเราจะยกเลิกหรือว่า cancel การ DCA นั้นนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าเราออมเองเนี่ยเราออมเปิดบัญชีหุ้นแบบ cash balance ออมเองเนี่ยเราจะมีข้อได้เปรียบก็คือว่าบางเดือน เราสมมุติว่าเรา short จริงๆ หรือว่าเราแบบรายได้เราลดลงไปเนี่ย เราไม่ได้ออมก็ได้ในเดือนนั้นอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เลยจะทำให้เราแบบสภาพคล่องดีกว่าการที่เราไปแบบ DCA นะคะ DCA เนี่ยมันจะฝึกวินัยให้เราแบบฝึกออมทุกๆเดือน มีไม่มีคุณก็ต้องหามาใส่อะไรอย่างนี้นะคะ ให้มันเท่าๆกัน คุณกำหนดขั้นต่ำ 3,000 คุณก็ต้อง 3,000 3,000 3,000 ทุกๆเดือน แต่ว่าการออมแบบอิสระของเราเนี่ย คือเราไม่ได้กำหนดไง แต่เราก็ต้องฝึกให้มันเป็นนิสัยวินัยเหมือนกันนะคะ ถ้าเดือนไหนเรา short จริงๆ เราไม่มีจริงๆ เราก็ไม่ออมก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แบบเนี้ยมันก็จะเป็นอิสระมากกว่า DCA นะคะ ต่อมานะคะ ตัวหุ้นที่เราเลือกเข้ามาในพอร์ตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพอร์ต DCA หรือว่าจะเป็นพอร์ตอิสระนะคะ ทุกคน ก็คือว่าถ้าเป็นพอร์ต DCA เนี่ย เราก็ต้อง เลือกตามที่โบรกเกอร์เขากำหนดให้นะคะ บางโบรกเนี่ยเขาอาจจะให้กำหนดเป็นดัชนีไปเลย ไม่ให้เป็นแบบรายตัวหรือว่าเป็นแบบกองทุนไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เราอาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกหุ้นรายตัวอะไรอย่างนี้ หรือว่าถ้าหากว่าเราชอบหุ้นตัวเนี้ยชอบหุ้นตัวนี้มากเลยอยากจะ DCA ตัวเนี้ย แต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์เพราะว่าเขาให้เทรดเป็นดัชนีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็มีบางเจ้าเหมือนกันที่เขาให้เทรดแบบเป็นหุ้นรายตัวก็มีนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็ต้องเลือกตั้งแต่ตอนต้น ตั้งแต่ตอนเริ่มคลิปแล้วนะคะ ว่าให้เลือกโบรกดีๆเนาะ ตัวเนี้ยถ้าหากว่าเขากำหนดให้เราเลือกหุ้นรายตัวเนี่ยเขาก็จะเลือกให้เราได้เฉพาะใน ดัชนีเซ็ต50เซ็ต100นะคะ ที่มันแบบสภาพคล่องดีปลอดภัยนะคะ เพราะว่าการ DCA มันก็ลดความเสี่ยงได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะ ทีนี้การที่เราจะมาเลือกหุ้นเนี่ยเขาก็มีกำหนดให้เราเหมือนกันนะคะ บางเจ้าเนี่ยเขาก็กำหนดให้เราไม่เกิน 5 ตัวอย่างเงี้ยทุกคนมันคือจำกัดในการที่เราจะออมหุ้นอะสมมติว่าในหุ้น 5 ตัวเนี่ยเราเลือกมาดีที่สุดแล้ว แต่มันยังมีอีก 2-3 ตัวที่เราอยากจะแบบออมอ่ะเฮ้ยแบบปีเนี้ยหุ้นที่เราไม่ได้ DCA เนี่ยเขาประกาศจ่ายปันผลเยอะ เราก็อยากจะได้สิทธิ์ตรงนั้นบ้างอะไรเงี้ยแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ปันผลตรงนั้นไงเพราะว่าเราไป DCA แบบเกิน limit ที่ทางโบรกเขากำหนดไว้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเรานะคะออมเองแบบอิสระนะ เราจะแบบเทรดหุ้น เราจะออมในหุ้นตัวไหนก็ได้ ที่อยู่ในดัชนีเซ็ต50ดัชนีเซ็ต100อย่างนี้นะคะ ที่เขาประกาศจ่ายปันผล คือในการออมอิสระของเราเนี่ยมันไม่มี limit ไงว่าเราจะออมกี่ตัวก็ได้ ออมกี่หุ้นก็ได้นะคะ การ DCA เนี่ยมันมีข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า การ DCA ในหุ้นรายตัวเนี่ยทางโบรกอ่ะส่วนใหญ่นะคะเขาจะกำหนดให้เรานะคะซื้อขายในกระดาน board lot ก็คือกระดานหลักนะคะเราต้องซื้อขั้นต่ำ100 หุ้น 100 ตัวขึ้นไปนะคะซึ่งบางครั้งนะคะเงินเราที่ DCA ไปเนี่ยอาจจะได้ไม่ถึง ในหุ้นใหญ่ๆที่เขาประกาศจ่ายปันผลเยอะๆที่เขาแบบมี growth ที่จะแบบเติบโตไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าการออมแบบอิสระของเราเนี่ยคือเราซื้อเท่าไหร่ก็ได้เราสามารถซื้อได้ในกระดาน odd lot ก็ได้ซื้อได้ในกระดาน board lot ก็ได้นะคะกระดาน odd lot ก็คือซื้อแบบเศษหุ้นอะไม่ถึง100หุ้นอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อได้1หุ้นก็ยังซื้อได้แบบอิสระของเราอะค่ะทุกคนแล้วก็ต่อมาค่ะตัว DCA เนี่ย เขาเฉลี่ยราคาต้นทุนให้เราก็จริงนะคะแต่ว่าในการที่เฉลี่ยต้นทุนเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะซื้อได้ในราคาที่ต่ำสุดกับราคาที่สูงสุดนะคะมันจะแบบกลางๆอ่ะทุกคนสมมุติว่าในเดือนนั้นนะคะหุ้นที่เรา DCA เนี่ยเราซื้อไปแล้วมันขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ10 บาทอย่างนี้นะคะทุกคนเราก็ได้ไป DCA แล้วแต่พอผ่านมากลางเดือนเนี่ยหุ้นตัวที่เรา DCA ไป10 บาทอ่ะมันดันลงมาอยู่ที่8 บาทอ่ะแต่ว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะไปซื้อในราคาที่8 บาทได้แต่ว่าพอร์ตที่เป็นอิสระเราสามารถที่จะไปซื้อในราคาที่8 บาทได้ไงคือเราสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกสุดเพราะว่ามันเป็นอิสระมากกว่าตัว DCA นั่นเองนะคะอย่างที่เขาบอกนะอย่าง DCA เนี่ยไม่ต้องมานั่งดูพอร์ตไม่ต้องมานั่งดูแบบกังวลเรื่องราคาไม่ต้องมานั่งดูแบบตลาดจะขึ้นจะลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนอย่าลืมนะว่าก่อนที่ทุกคนจะ DCA หุ้นแต่ละตัวหรือว่าดัชนีแต่ละตัวกองทุนแต่ละตัวเนี่ยทุกคนก็ต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนเนาะว่าธุรกิจนั้นๆน่ะอีก10 ปี 20 ปีอ่ะมันจะเติบโตก้าวหน้าไปมากแค่ไหนเราต้องมั่นใจในฐานรากของกิจการที่เราจะไป DCA ในตัวนั้นๆด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแบบไม่ได้ศึกษาเลยว่าหุ้นแต่ละตัวหรือว่ากองทุนแต่ละตัวที่เราจะไป DCA เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะอนาคตมันจะเป็นยังไงมีอนาคตหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะไม่ใช่ว่าฉันมั่นใจแล้วฉัน DCA ในหุ้นที่อยู่ในดัชนีเซ็ต50เนี่ยมันปลอดภัยอะไรเงี้ยก็จริงนะคะแต่ว่าอย่าลืมทุกๆ6 เดือนนะคะทางตลาดหลักทรัพย์ค่ะเขาก็จะมีเกณฑ์กำหนดเหมือนกันนะคะว่าหุ้นตัวไหนที่จะอยู่ในเกณฑ์ในตลาดเซ็ต50ปีนี้เราอาจจะได้ ซื้อในตัวนี้ในดัชนีเซ็ต50แต่ปีหน้ามันหุ้นตัวที่เราออมอ่ะมันอาจจะออกไปจากดัชนีเซ็ต50ก็เป็นได้อย่างนี้นะคะทุกคนก็ต้องเลือกดูดีๆนะคะแล้วต่อมาข้อสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องการที่เราซื้อขายนี่แหละทุกคนอย่างที่บอกนะว่าตัว DCA อ่ะเราไม่ได้ราคาที่ต่ำสุดหรอกเราได้ราคากลางๆแต่ถ้าหากว่าเราจะขายเราก็สามารถขายได้นะตอนขายเนี่ยเราอาจจะไม่ได้กำไรมากกว่าพอร์ตที่เราเป็นอิสระนะคะเพราะพออิสระเนี่ยเรามองเห็นแล้วว่าตัวเนี้ยมันอาจจะแบบว่าไม่มีอนาคตและผ่านมา 2-3 ปีเนี่ยมัน ไม่ขยับไปไหนเลย ธุรกิจยังอยู่เท่าเดิมยังนิ่งอยู่เลย เราอยากจะขายแล้ว แต่เรารอให้ราคามันปรับขึ้นมาก่อนเราก็ค่อยขายอย่างเงี้ยเราก็จะอาจจะได้มีสิทธิ์ขายได้ราคาที่สูงสุดนะคะ แต่ตัว DCA เนี่ยมันจะขายได้ในราคาที่เฉลี่ยเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนกำไรมันก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ ทุกคนก็ต้องมาเปรียบเทียบกันดูข้อนี้ด้วยนะว่ามันมีได้กับมีเสียต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการ DCA นะคะ ต้องสอบถามทางโบรกเกอร์ด้วยนะว่าอัตราผลตอบแทนของเขาเนี่ยเขาคิดไว้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ 10% up นะทุกคน 12% 15% 18% อย่างเงี้ย แต่ก็ต้องถามเขาให้แน่ใจมั่นใจก่อนนะคะว่า โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอัตราผลตอบแทนที่เรา จะไป DCA เขาเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ นี่ก็จะเป็นเบื้องต้นนะคะสำหรับการ DCA นะคะ ระหว่าง DCA แบบมีวินัยนะคะ เสี่ยงน้อยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องราคาเรื่องตลาดจะขึ้นจะลงนะคะ กับการที่เราออมหุ้นแบบอิสระอย่างนี้นะคะของเราเองนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะเนี่ยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเลือกให้แมทกับตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราจะเลือกแบบ DCA หรือว่าเราจะเลือกออมแบบอิสระของเรานะคะ ไม่ได้เดือดร้อนใครไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยนะคะ ก็ลองชั่งใจชั่งน้ำหนักดูนะคะ ก็หวังว่านะคะคลิปของเหมียวในวันนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับทุกๆคนที่คิดกำลังจะออมในหุ้นหรืออยากจะ DCA นะคะว่าเป็นยังไงเนาะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ